สวัสดีค่ะ ที่ปรึกษาการขายกาญจนาเมตตาปราณีสยามนิสสันพระนคร 2000 สาขารัตนาธิเบศร์ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอแนวคิดแนวทางปฏิบัติ เพื่อให้ลูกค้าไว้ใจในแบรนด์นิสสัน ซึ่งนิสสันมอเตอร์แห่งประเทศไทย มีนโยบายคำมั่นสัญญา ให้ลูกค้านิสสันสร้างความมั่นใจและไว้วางใจกับลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อรถนะคะ ทางเราได้พัฒนาคุณภาพและการให้บริการหลังการขาย ดิฉันที่ปรึกษาการขายกาญจนาในฐานะ ที่ปรึกษาการขายขอมอบประสบการณ์และการใช้รถนิสสันด้วยคำมั่นสัญญาทั้งหมด 4 ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ การให้บริการด้วยความโปร่งใส ข้อที่ 2 การให้บริการด้วยใจ ข้อที่ 3 การให้บริการด้วยความสะดวกสบายกับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้า นำรถเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศ ลูกค้าจะได้รับการบริการและความสะดวกสบายของศูนย์บริการ ข้อที่ 4 เราจะให้ความอุ่นใจ ด้วยการบริการของ บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ในกรณีลูกค้าเกิดอุบัติเหตุ หรือรถเสียระหว่างทาง ลูกค้าสามารถโทรเข้า call center ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าจะได้ความอุ่นใจในบริการนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันกาญจนาที่ปรึกษาการขายมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ของแบรนด์นิสสันแล้วต้องขอขอบคุณนิสสัน ที่ให้ ดิฉันได้มายืนณจุดๆนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ